ทุกวันนี้การเจริญเติบโตทางวัฒนธรรมด้านอาหารในประเทศไทยได้ขยายตัวเป็นวงกว้าง เนื่องจากการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ รวมไปถึงการส่งเสริมและสนับสนุนจากรัฐบาลไทยที่ต้องการให้ประเทศไทยเป็นครัวของโลก อุตสาหกรรมการผลิตอาหารจึงมีความสำคัญอย่างมากทั้งการบริโภคในประเทศและส่งออกสู่ต่างประเทศ เครื่องจักรที่มีคุณภาพจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมาก ดังนั้นในปีพ.ศ. 2546 คุณชินจิโร่ นากามูระ จึงได้ก่อตั้งบริษัท HITEC Food Equipment จำกัดขึ้นในประเทศไทย ในฐานะผู้ให้บริการ solution เครื่องจักรที่ทันสมัย ถือเป็นสาขาแรกของเอเชียต่อจากสำนักงานใหญ่ที่ประเทศญี่ปุ่น รวมไปถึงสาขาที่ประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศจีน นับตั้งแต่เราก่อตั้งบริษัทขึ้นมา เราประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในอุตสาหกรรมการแปรรูปอาหาร ไฮเทคได้ถือกำเนิดขึ้นมาในฐานะผู้ให้บริการ solution เครื่องจักรที่ทันสมัย เราเติบโตจากการร่วมธุรกิจกับผู้ผลิตเครื่องจักรชั้นนำระดับโลกหลายแห่ง ทั้งในญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา และยุโรป อาทิเยอรมนี โปแลนด์ อิตาลี และสเปน เราจึงเชื่อมั่นว่าเราจะสามารถสรรหา และให้คำปรึกษาด้านเครื่องจักรคุณภาพสูง มาเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างเหมาะสม จึงทำให้เราได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าอย่างมากมาย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตั้งแต่ระดับอุตสาหกรรมชั้นนำของประเทศ ไปจนถึงระดับ SME โดยเรามีเครื่องจักรที่ครอบคลุมทุกหมวดหมู่อุตสาหกรรมด้านอาหาร ประกอบไปด้วย 1. อุตสาหกรรมอาหารแปรรูป อาทิ ไส้กรอก แฮม ลูกชิ้น และโบโลนา โดยเรามีประสบการณ์การให้บริการเครื่องจักรกับลูกค้ามาอย่างยาวนาน ทำให้สามารถรองรับกระบวนการผลิตของลูกค้าได้อย่างครบถ้วน 2. อุตสาหกรรมเนื้อสัตว์ ซึ่งมีทั้งสัตว์บก สัตว์ปีก และอุตสาหกรรมอาหารทะเล โดยเรามีเครื่องจักรที่สามารถรองรับทุกกระบวนการ ตั้งแต่การมาริเนต การสไลด์แบบต่างๆ ครอบคลุมผลิตภัณฑ์ทั้งแบบแช่แข็งและแช่เย็น ไปจนถึงการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากสัตว์ อาทิ การแยกและปอกเปลือกไข่ เป็นต้น 3. อุตสาหกรรมเบเกอรี่ โดยเรามีเครื่องจักรที่ครอบคลุมทั้งกระบวนการผลิตตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบ ไปจนถึงขั้นตอนการอบ อาทิ ขนมปัง ครัวซอง puff and pie พิซซ่า เค้ก and คุกกี้ และเบเกอรี่อื่นๆ 4. อุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์พร้อมรับประทาน โดยเรามีเครื่องจักรที่สามารถรองรับผลิตภัณฑ์ได้อย่างหลากหลาย อาทิ ติ่มซำ เกี๊ยวซ่า แฮมเบอร์เกอร์ ชีส ปูอัด เต้าหู้ รวมไปถึงอาหารเฉพาะสำหรับเด็กและผู้สูงอายุ 5. อุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์ผักและผลไม้ โดยเรามีเครื่องจักรที่รองรับตั้งแต่กระบวนการล้างไปจนถึงการปอก หั่น ซอยแบบต่างๆ 6. ผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์ โดยเรามีเครื่องจักรที่รองรับสายการผลิตอาหารสัตว์ แบบเปียกและแบบเม็ด 7. อุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์ เรามีเครื่องจักรที่รองรับการบรรจุหลากหลายรูปแบบ ทั้งสำหรับถุงแบบ Pre-made ขึ้นรูปบรรจุภัณฑ์จากฟิล์ม ไปจนถึงไลน์แบบอัตโนมัติ อาทิ skin pack sachet ซอง die cut เครื่อง thermoform ไปจนถึงเครื่องจักรเสริมที่ใช้กับบรรจุภัณฑ์ เช่น เครื่องตรวจจับโลหะ เครื่องชั่ง และเครื่องแพ็คลัง นอกจากนี้เรายังจำหน่ายบรรจุภัณฑ์อาทิม้วนฟิล์ม ถาด casing และ clipper เพื่อรองรับบริการแบบ one stop service นอกจากนี้เรายังมีทีมวิศวกรโครงการ เพื่อรองรับงาน Turnkey Solution เริ่มต้นตั้งแต่การออกแบบสายการผลิต ระบบสาธารณูปโภค ไปจนถึงการติดตั้ง ซึ่งเป็น solution ที่ครบจบในที่เดียว ด้วยปณิธานอันมุ่งมั่นที่ว่า Solution for today, Innovation for tomorrow เราจึงไม่ใช่แค่บริษัทที่จัดจำหน่ายเครื่องจักรเป็นเพียงอย่างเดียว แต่เราคือผู้ให้บริการ solution แก่ลูกค้า เช่นการพาลูกค้าไปสำรวจตลาด เพื่อดูทิศทางและแนวโน้มของตลาดในอุตสาหกรรมอาหาร รวมไปถึงเทคโนโลยีเครื่องจักรใหม่ๆ จากผู้ผลิตในต่างประเทศ และทางเรายังให้ความสำคัญกับการอบรมให้ความรู้กับพนักงาน โดยการส่งเสริมการฝึกอบรมในประเทศ และต่างประเทศให้กับพนักงานของเรา เพื่อให้มีความรู้ ความชำนาญ เกี่ยวกับเครื่องจักรอย่างแท้จริง นอกจากนี้เรายังทำการจัดสัมมนาเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ โดยเชิญวิทยากรที่มาจากต่างประเทศมาพัฒนาความรู้และนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆ ให้กับลูกค้าในทุกๆปี ในด้านการบริการของเรา เรามีการจัดอีเวนต์ Exhibition และ Roadshow ทั้งในและต่างประเทศ อาทิ IFFA ที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ต ประเทศเยอรมนี FUMA ที่เมืองโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น ProPack Asia ที่ไบเทคบางนา เป็นต้น เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์เครื่องจักร และเทคโนโลยีใหม่ๆ ให้กับลูกค้าได้อย่างทั่วถึงในทุกๆภูมิภาคทั่วโลก เรายังมีโชว์รูมและห้องทดลองที่มีมาตรฐาน เพื่อให้ลูกค้าสามารถนำสินค้ามาทดลองกับเครื่องจักร เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าก่อนการตัดสินใจ ยิ่งไปกว่านั้น เรายังใส่ใจในบริการหลังการขาย เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า พร้อมกับบริการ HITEC Service Center ที่มีทั้ง Hotline และ Official Line ของงานบริการหลังการขาย เพื่อเพิ่มความสะดวกให้ลูกค้าในการติดต่อขอรับบริการแจ้งซ่อม หรือขอราคาอะไหล่ โดยเรามีทีมวิศวกรมืออาชีพ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าอย่างดีที่สุด ทั้งการจัดส่ง การติดตั้ง การซ่อมบำรุง และระบบการจัดเก็บอะไหล่สำรองสำหรับการซ่อมบำรุงที่ได้มาตรฐาน เราเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในปัจจุบันที่ใช้แอปพลิเคชัน Service F1 ในการบริการหลังการขาย และตรวจติดตามคุณภาพการให้บริการของทีมวิศวกร และยังมีโปรแกรมบริหารการขายเพื่อตอบสนองความพึงพอใจของลูกค้าให้มากที่สุด นอกจากที่เราให้ความสำคัญกับลูกค้าแล้ว เรายังใส่ใจกับบุคลากรภายในบริษัท และมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือสังคมอยู่เสมอ ด้วยความตั้งใจและการรักษาคุณภาพที่ดี บนเส้นทางอุตสาหกรรมอาหาร เราได้สั่งสมประสบการณ์ จนเป็นบริษัทที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO 9001 เป็นเจ้าแรกในประเทศไทย ดังนั้น ลูกค้าจึงมั่นใจได้ว่าจะได้รับสินค้าและการบริการที่มีคุณภาพจากเรา HITEC Food Equipment และเราจะไม่หยุดพัฒนาเพียงเท่านี้ เราจะมุ่งมั่นเดินหน้าเพื่อสร้างนวัตกรรมที่ดีที่สุดของอุตสาหกรรมอาหารต่อไป